มายแอนนัท
เออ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 โอ้ยตกลงมาอีกแล้วนี่มันเขาวงกตเออเออโอ้
ว้าย เอ้ย โอ้ยท้องไส้ปั่นปวดไปหมดเลย
โอ้รอบนี้เราตกมาพร้อมกันเลยน่ะ
ว้าวโอ้มีอาคารตรงนั้นด้วย แต่มันอาจจะเป็นกับดักก็ได้นะบันนี่คิดว่านะ
เอ๊ะ โอ้ยก็ก็ว่างั้นไม่แน่มันอาจจะเป็นกับดักก็ได
เราเอ้ยมัน้เราเราจะตัดสินแค่ผิวเผินผิวนอกเราต้องมาสำรวจนี่ไม่น่ามีเห็นมีตัวอะไรเลยโอ้ยมันเป็นหอคอยนี่เองมินิหอคอยส่วนอันนู้นเป็นหอคอยขนาดใหญ่โอเคฮึบ
เอ๊ะ
ว้าวเป็นเหล็กด้วยแฮะเต็ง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 
เอ๊ะ
โอ้มันแข็งมากเลยฉันก็ฉันว่ามันต้องเป็นกับดักแน่เลยฉันจะไม่ขึ้นไปฉันจะลงข้างล่าง
เอ๊ะจริงด้วยฉันว่า game master คงไม่ปล่อยให้เราอยู่บนหอคอยได้อย่างปลอดภัยหรอกชายก็ว่านะมันน่าจะเป็นกับดักแล้วรอบนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวอะไรอยู่ในเขาวงกตด้วยน่ะฉันมีไอเดียไอเดียหนึ่ง
ได้ ใต้น้ำเราก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเราไม่ต้องไปว่ายน้ำด้วยบันนี่ก็คิดออกแล้วบันนี่คิดว่าเราลงไปข้างล่างดีกว่า
เฮ้ยฉันก็ก็ว่างั้นแหละ ข้างล่างน่าจะปลอดภัยอยู่นะ ฉันจำได้ว่าวันก่อนน่ะเคยมีคุณลุงอะไรก็ไม่รู้ใส่เสื้อสีเขียวน่ะมาบอกเราว่าตรงข้างใต้เนี้ยปลอดภัย
ใช่กระโดดลงไปเลยวับอืมโหมืดมากเลยแฮะ
ฮ่าโอ้ใช่ใช่มันมืดจังเลยนะโอ้อะไรชายก็รู้สึกว่าเดินชนอะไรอยู่อะเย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 อะโอ้ย
ใช่แล้วเปิดไฟดูซิ แล้วดุกดิกดุกดิก เอิ่ม
เออเออโอ้ย
ว้ายข้างล่างเต็มไปหมดเลย้
ตายแล วเป็นนี่เป็นนี่
เลยบอกว่าที่ที่ปลอดภัยที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดเอ๊ะอะไรเนี่ยไม่ได้พูดว่าอะไรเนี่ย
โอ้ยแต่แล้วแต่แล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวเราจะออกยังไงเนี่ยโอ้มันขึ้นมาแล้วชายเกิล
เมื่อกี้อะไรอ่ะ ยายโอ้
<laughs> ว้า
โอ้บันนี่ มัน
มันทยอยขึ้นมาเรื่อยๆเลยน่ะ
จริงด้วยนะ มันเฝ้าชายก็ไม่ห่างเลย บันนี่ฉันว่าเรารีบไปกันเถอะฉันรู้แล้วตอนนี้หอคอยมีไว้ทำไมน่ะ
มันมันออก โอ้โหมันวิ่งออกมาเต็มเลยชายเกิลกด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 ขึ้นขึ้นขึ้นเร็วหนีหนี
โอเคโอเคโอเค
โอ้โหตาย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 แล้ว ดูสิอุ้ยพวกมันวิ่ง
โอ้โอ้โอ้
พวกมันวิ่งมาพวกมันวิ่งมาเต็มเลยชายเข้าโอ้โหรีบขึ้นไปหอคอยโอ้โหตายตายตายเอ้ยขึ้นขึ้นกระโดดอื้อเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
โอเคโอเคบันนี่ตอนนี้เราอยู่ข้างบนแล้วฉันว่าเราน่าจะปลอดภัยนะอุ้ยดูสิมันขึ้นไม่ได้
อยู่บนหอคอยก็สบายอย่างนี้แหละ
จะจะว่าไป ดูไปดูมามันก็แอบเหมือนมดเหมือนแมงมุมเออเหมือนปูอยู่นะฉันบอกไม่ถูกเลยว่ามันเป็นอะไรน่ะ
<laughs> ด้วยชายเกิล
โอ้
<laughs> ฮ่าโอ้มาเต็มเลย
ยุ้ยมันเหมือนมดเลยนะมดผสมแมงมุม เนี่ยฉันก็
ดูไปดูมามันก็คือเจ้าแกงส้มนี่นา
เออเจ้าแกงส้ม spider โอ้ ยืยยัวเยียยัวเยียเลยนะบันนี่
แต่เราจะหลบอยู่แต่ในนี้นะชายเกิล
เฮ้ยเฮ้ยมันมีตัวที่ปีนขึ้นมาแล้วยุย
โอ้ โอ้มันปีนขึ้นมาเฮ้ยเฮ้ยตายตายตายแล้วตายแล้วอุ้ย
นิ่งนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
มีตัวที่อยู่ข้างบนหลังคาด้วยชายเกิล
ใช่ใช่ใช่ฉันเห็นแล้วนิ่งไว้เอ้ย
ว้าวว้าวว้าว
เอ้ยโอ้ใช่ฉันก็ว่านิ่งไม่ไหวแล้วตอนนี้
ว้าวมัน มันมันแทะแทะ
เออนิ่งไม่ไหวแล้วไอ้ไอ้ยยิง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 แต่แต่ยิงยิง
ว้าย ไอ้เอ้ยไอ้ยยิงยิงยิงมันชายเกิลยิงมัน
โอ้ยยิงยิงมาแม่ยิงมันยิงโอ้ยโดนถีบตกลงมาเลยนะ
เออ อ่ามันนี่ยังรอดอยู่ว้าย
ยืมันจัดการเราได้เสร็จแล้วมันก็มันยังปีนอยู่บนนั้นอยู่เลย บันนี่ตอนนี้มันกำลังติดอยู่บนหอคอยข้างนอกนี้ฉันว่าถึงเวลาที่เราจะต้องรีบวิ่งเข้าเขาวงกตแล้วแหละ
อ่าฉันว่าไอ้ตรงนี้มันคงไม่ปลอดภัยอะชายเกิลวิ่งเข้าเขาวงกตกันเลยดีกว่า
ใช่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 อุ๊ย
มันกำลังป้วนเปี้ยนอยู่ตรงนั้นสมาธิมันกำลังจดจ่ออยู่กับหอคอยนั่นเรากระโดดเข้าหอคอยตรงนี้เลยเพื่อไปหอคอยตรงนี้ไป
ฉัน โอเค อุ๊ยมันตอนนี้ฉันว่านะมันคงกำลังคิดว่าเรายังอยู่ที่หอคอยข้างนอกนั่นมันก็เลยยังเฝ้าไม่ห่างน่ะ
นั่นน่ะสิชายเกิลตามมาตามมาเฮ้ย
โอ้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 ย
ทางนี้ไปไหนเนี่ย
โอ้โอ้ฉันค่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
หืม ว้าย
มันเข้ามาในนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่น่ะ
นั่นนะสิชายเกิลเธอนี่มัน
เย้ย
บันนี่ไม่น่ารอเธอเลย
เย้ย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 อุ้ยชัยก็โดนมันตามมาติดติดเลยน่ะตามหลังมาไวไวตามหลังมาติดติดอุ้ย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 
รีบหนี รีบหนีไป รีบหนีไป รีบหนีไป
ว้ายทางตัน อุ้ยเตรียมอาวุธไว้ก่อนเลย อาร์ พี จี อาร์ พี จี อุ๊ยถ้ามันมาฉันก็จะยิงอัดมันเลย ไม่มีจังหวะให้ยิงเลยนะโผล่มาตอนไหนก็ไม่รู้หรือว่ามัน ปีนขึ้นมาข้างบนกันเนี่ย จะจะวิ่งวิ่ง
เฮ้ยชายเกิลเกิดใหม่อีกรอบแล้วดีนะที่เราเกิดเท่าไหร่ก็ได้อู้ตรงหอคอยด้วยมันยัง ยังขมกเขม้นป้วนเปี้ยนอยู่เลยอ่ะ
เฮ้ยจริงด้วย
ดีนะที่มันไม่ค่อยสนใจเรา
อ้าวเธอลงไปข้างล่างแล้วเหรอบันนี่
โอ้โห ใช่ไม่ใช่บันนี่อยู่ที่หอคอยดูดูดิ
อ๋อเออเออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ดูมันแท้หอคอยใหญ่เลยชายเกิลดูดิมันดอกเต็กดอกเต็กใหญ่เลย
<laughs> จริงด้วยจะว่าไปฉันดูแล้วมันก็แอบคล้ายปูอยู่นะหรือฉันหิวเนี่ย
โอ้ โอ้มันกินกันเอง มันกินกันเองชายเกิลเธอเห็นแบบเมื่อกี้มันทำร้ายร่างกายกันเองนะนั่นนั่นนั่นดูดูดูโอ้มันขึ้นแล้วไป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 หนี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 
จริงด้วย โอ้ โอ้ โดดลงไปเลยเออ
ลงมาลงมา ไปไปไปขมอนขมอน
go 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 let's go
โอ้โหเมื่อกี้ มันอยู่ในเขาวงกตกี่ตัวนะชายเกิลที่เธอเห็นน่ะ
ตัวเดียวน่ะอยู่ดีมันก็ตามเรามาน่ะ
โชคดีนะที่มันเข้ามาตัวเดียวถ้ามันเข้ามาหลายตัวเราไม่น่าจะได้วิ่งมาถึงตรงนี้นะเนี่ย
จริงด้วยโอ้ไปต่อไป
อ่ะเบียดฉันอีกอ่ะไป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 ถ้าเบียดได้ก็นำสิ
เอาไปทางไหนทางไหนโอเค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 
ทางนี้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 
ไป ไป
Come on come on turn the radio on
โอเคโอเคไปเลยฉันหวังว่าพวกนั้นมันจะยังไม่รู้นะว่าเราอยู่ตรงนี้น่ะเอาทางตันเหรอหรืออะไร
ทางนี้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 ก็ได้ทางนี้มามามาเร็วเร็ว โอ้โหตาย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  ดีนะที่เราเฮ้ยข้างหน้ามีเอ้ย
เอ้ยโอ้ตาย
จับไว้ก่อนจับ <laughs> จับก็ไม่อ้ยู่
โอ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอีกแล้วโอ้บันนี่ฉันเดินกลับมาที่เดิมแต่ว่ามันหายไปแล้วน่ะเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปอุ้ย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 ไม่ไม่ไม่น่ากลับมาลากเธอไปด้วยเลยน่ะโดนจัดการคู่เลยทีนี้
เฮ้
โอ้โอ้
โอ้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 
โอ้ยบันนี่ฉันเห็นมันอยู่ข้างล่าง
โอ้ ฉันฉันเห็นฉันเห็นมันเต็มเลยไม่พูดแล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงเร็ววิ่ง
เร็วอุ้ยเมื่อกี้ฉันมองลงมาจากข้างบนก็คือสามตัวเนี่ยที่ฉันเห็นนะเธอเห็นกี่ตัวน่ะ
ใช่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 โอ้ฉันเห็นสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตัวเยอะมากเลยบัดดี้รับนับจนตาลายอ่ะ
โอ้ ฉันว่านะตอนนี้มันคงรู้ตัวแล้วแหละว่าเราไม่ได้อยู่ที่หอคอยข้างนอกนั่น
ใช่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 แต่ว่าเราจะวิ่งมาหอคอยตรงนี้น่ะ
โอ้
ตรงนี้ตรงนี้ฉันก็ตามมาตามมาบัดดี้เห็นบัดดี้รู้บัดดี้จำทางได้ทางมันอาจจะซิกแซกนิดนึงแต่บัดดี้ก็จำได้เพราะว่าบัดดี้วิ่งหลายรอบแล้ววิ่งมาตลอดสามปีที่ผ่านมาบัดดี้วิ่งตลอดวิ่งไม่เคยหยุดพัก
เออ โอ้วิ่งอย่างนี้ฉันว่าเธอน่าจะผอมนะ
อ่ะบัดดี้ผอมอยู่แล้วใช่ก็แต่ว่าเข้ามาปุ๊บเราก็ต้องนี่กั้นไม่ให้มา
เอ๊ปิด
อ่าเข้ามาไม่ได้แล้ว วันนี้เราก็ปลอดภัยนะไปรีบขึ้นไปข้างบนไปดูซิสังเกตการมัน <laughs> เฮ้ย
<laughs> ไปนับดูซิว่าข้างล่างมีกี่ตัว
รู้สึกปลอดภัย ฉันว่าตรงนี้ปลอดภัยแน่นอน มันไม่น่าจะมาหรอก
ดูซิอยู่ไหนแล้วนะ
ดูดูดูมันวิ่งโอ้โหหนึ่งสองมันนี่เห็นสองอยู่
โอ้โอ้ ฉันก็ก็เห็นสอง เอ๊ะสามฉันก็เห็นสามอู้สี่โอ้มันค่อยๆนู่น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 เอ๊ะ
ไหนสี่ สี่อยู่ไหน
เอ๊ะไปไหนแล้ว เอ้ย เธอว่ามันจะปีนขึ้นมาได้ไหมน่ะ
วันนี้ว่ามันปีนไม่ได้มันลื่นใช่ก็มันลื่น
ฮ่าฮ่า <laughs> จริงด้วยมันปีนไม่ได้มันลื่น
อ่ามันลื่นด้วยมันแล้วมันติดด้วยฉันก็เห็นป่ะ
ฮ่าฮ่า <laughs> ที่เธอ
มันติดกับดักที่มันที่วางไว้มันเข้าไม่ได้สมน้ำหน้ากำลังหัวเจาะทะเลาะหน้ามันเป็นกดแอน
ใช่ใช่ใช่ที่เธอ ฉันเห็นเจ้าแกงส้ม spider แล้วฉันหิวปูเลยน่ะ
โยนลูกระเบิดลงไป
ฮะ
เปรี้ยงไงล่ะเนี่ย
เออติดไฟแล้วติดไฟแล้ว
อย่าหาว่าที่ไม่เตือน โยนลงไป โยนลงไป นี่เราต้องจัดการมันง่าย
เอ้ยบันนี่ฉันอยากกินเจ้าแกงส้ม
ไงนะชายเกิล
spider ย่างน่ะ
นี่ไงบัดดี้จัดการให้อยู่ฉันก็เปรี้ยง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 หลายดอกแล้วเนี่ยไม่เห็นจะตายสักทีเนี่ยเปรี้ยง
โอ้เออนั่นสิ
โอ้ในเรา โอ้โหว้าบัดดี้ล่วง
เย้ ยบันนี
โอ้โหขมือบใหญ่เลย
่
อย่างกับบุฟเฟ่
เออเฮ้ยเธอกลายเป็นอาหารของมันแล้วน่ะ
แกเป็นอาหารมันเฉยอย่างนี้เลยนะชายเกิลแกงส้มบุฟเฟ่
โอ้ เออแกงส้มกิน เธอโอ้ยโอ้ พลาดล่วงลงมาเหมือนกันนี่เนี่ยอุ้ยแต่ว่าฉันยังยังรอดอยู่ยังรอดอยู่เอ้ยโอ้โอ้ไม่รอดแล้วน่ะ
อ่าฉันว่าอยู่บนนี้ก็ปลอดภัยนะมันปีนไม่เห็นได้นะปีนได้แต่หอคอยตรงโน้นในที่สุดตัวเมื่อกี้ที่โดนฉันขว้างระเบิดลูกโป่งลงไปมันก็เดี้ยงสิแกแกบัดนี้ก็เลยยกมันขึ้นมาปิ้งโอ้ยแค่เห็นแกงส้มก็นึกถึงปูอลาสก้าเลยน่ะ
จริงด้วยฉันหิวมากเลยนะตอนเนี้ยเห็นกล้ามใหญ่ๆของมันแล้วก็แบบ
กลิ่นหอมมากเลย อ่า
โอ้
กินซะเดี๋ยวมันนี่เราชิมก่อนเลยแล้วกันอื ตรงนี้กลิ่นเหมือนกับ เหมือนกับเนื้องูเหมือนจิ้งจกเลยดูดิงำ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 อร่อยมากเลยเฮ้ย
<laughs> เออ เออเออฉันรู้สึกเออแปลกๆเหมือนกันนะกินจิ้งจกเหรอ
จิ้งจกกันนะ ยำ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 โอ้ขามันเหมือนกับปูเลยโอ้ยปูรัสก้า
เฮ้ยจริงด้วย
ยำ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 มันนี่จะกินให้หมดเลยยำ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 
เฮ้ยน้ำลายไหลเลยนะบันนี่
ฮ่าฮ่าฮ่าแต่ว่าเราจะอยู่เพลินไม่ได้เหมือนได้ยินเสียงอะไรข้างล่างแปลกๆแฮะ
เสียงอะไรโอ้ โอ้บันนี่เออเออ
โอ้โอ้โดโดโดมันเดินมันเดินมาเป็นคือเป็นแถวเลย
เย้ย
ไอ้มันขึ้นมาได้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เอ้ย เย้ยเอ้ย โอ้ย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 โชคดีโชคดีนะชัยก็ล่วงลงมาข้างล่างก่อนนะโอ้ข้างล่างก็ยิ่งไม่ปลอดภัยเต็มไปหมดเลยนะหรือฉันก็ว่าเออเออมัน คง มาจัดการเราเพราะเรากินเพื่อนมันแน่ๆเลย